สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาล้างหน้าด้วยสบู่ที่ตัวเองทำนะคะ สบู่สูตรนี้เป็นสบู่สูตรว่านหางจระเข้น้ำมันมะกอกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า จะเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องแกะขนตาปลอมออกก่อนนะคะ วันนี้แต่งหน้ามาแบบเต็มเลยนะคะ ตาหนักรองพื้นหนาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาแกะสบู่กัน สบู่นี้เป็นสูตรสบู่ค่อนข้างอ่อน เพราะว่ามีส่วนประกอบของน้ำมันมะกอกค่ะ ช่วงที่ทำเสร็จใหม่ๆ สบู่จะนิ่มมากค่ะ ต้องตากทิ้งไว้ประมาณ สี่ห้า วันนะคะ ถึงจะนำมาฟอกได้ ถูให้เกิดฟองนะคะ ฟองเยอะฟองครีมฟองโตค่ะ ฟองละเอียดมากเลยค่ะ หอมด้วยนะคะ ทาลงไปที่ใบหน้าเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ cleansing ล้างค่ะ เราจะมาทดสอบดูนะคะว่าสบู่ สูตรนี้จะล้างเครื่องสำอางได้ออกอย่างหมดจดหรือเปล่านะคะ ฟอกหมดเลยนะคะ ดวงตาก็ไม่เว้นนะคะ เราจะมาดูด้วยว่าล้างเครื่องสำอาง อรอบดวงตาออกหรือเปล่านะคะ อายแชโดว์ค่ะ แล้วก็ครีมรองพื้นหนาหนักค่ะ เสร็จแล้วล้างเลยค่ะ เป็นไงคะ หน้าสะอาดเกลี้ยงเกลาดีมากเลยค่ะ เครื่องสำอางนะคะ ออกหมดจดยกเว้นนะคะ ขอบตานะคะดินสอเขียนขอบตากับอายไลเนอร์นะคะ ไม่ออกค่ะ นอกนั้นหน้าสะอาดเกลี้ยงเกลาดีมากเลยค่ะ